โอเคครับลูกศิษย์ครับเรามาเรียนภาษาจีนกับ老师อาลีบาบาด้วยกันครับมา ในคลิปนี้เราจะสอนในเรื่องของ汉语语法ก็คือ grammar นะฮะไวยากรณ์ภาษาจีนครับ ไวยากรณ์ ภาษาจีนที่เราจะสอนในคลิปนี้นะก็คือ太เธอไอ太太ใช้กันยังไงครับลูกศิษย์ครับ太ใช้กันยังไง太คือ副词นะฮะ有两种意义แปลว่าอะไรครับ ก็คือคำว่า太เนี่ยไวยากรณ์เนี่ยของมันเนี่ยมี เป็น adverb เป็น adverb adverb ก็คือคำวิเศษครับ มีสองความหมายครับ太ตัวเดียวมีสองความหมายนะรู้สึกครับ นะเรามาดูความหมายที่หนึ่งครับ ความหมายที่หนึ่งก็คือ表示程度极高นะ แล้ว用于赞叹หมายความไงฮะ วิธีการใช้ใต้แบบที่หนึ่งครับ หมายถึงนะฮะ มีระดับที่ค่อนข้างดีค่อนข้างสูง ค่อนข้าง ไฮมากครับ นะ มักจะใช้ในการชื่นชม มักจะใช้ในการชมเชยมากกว่า นะฮะ แต่ข้างหลังมักจะตามด้วย了后面总有了与之呼应นะหมายความว่า ข้างหลังมักจะมีคำว่า了ต่ออยู่ข้างหลัง太จุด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 了太จุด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 了太漂亮了ตัวอย่างเช่นครับตัวอย่างเช่น太漂亮了เห็นไหมครับ ดูสิครับมีคำว่า太แล้วก็มี了อยู่ข้างหลังตรงกลางอะใส่ adjective ใช่ไหม对不对太漂亮了太漂亮了อย่างนี้ใช่ไหมครับรู้สิครับ สวยจังเลย太帅了太可爱了ใช่ไหมครับ โอเคทีนี้这个节目太好看了这个节目太好看了อ่ะแล้ว太อยู่ตรงนี้了อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับมันไม่เคย ไม่มีเลเลยเลเหมือนเป็น ลูกพี่รุ่นน้องของมันครับต้องตามมาอยู่ตลอดเวลาฉันเป็นส่วนหนึ่งของมันแต่ว่าสองตัวไม่ได้เจอกัน <laughs> อยู่ห่างกันหน่อยนึงใช่ไหมฮะ ดังนั้น这个节目คือรายการนี้好看คือน่าดูรายการนี้น่าดูมากเลยอ่ะ สนุกมากเลยอ่ะเอาทีนี้แบบที่หนึ่งอย่าลืมนะครับ นะหมายถึงเป็นการชมเชยนะครับเป็นการชื่นชมไปในแง่บวกไปในแง่ดี แบบที่สองแล้วครับ เรามาดูกันครับ 用表示过分หมายถึงเกินไป ทำอะไรเกินไปครับ อย่างเช่นสวยเกินไปหล่อเกินไปร้อนเกินไป ใช่ไหมฮะ表示过分หมายถึงทำอะไรเกินไปตัวอย่างเช่น 南方太热了南方太热了ครับรู้สึกครับ南方太热了ก็จะเป็นอะไรฮะภาคใต้มันร้อนมากเลยนะฮะก็ยังมีเลออยู่ดีครับรู้สึกครับก็ยังมีเลออยู่ดีครับเพียงแต่ว่าบางทีมันจะทำให้ adjective ที่อยู่ตรงกลางของมันนั้นครับนะฮะทำให้ adjective ที่อยู่ตรงกลางของมันนั้นมันดูแบบไปในแง่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่แตกต่างกับอันหนึ่งใช่ไหม太热了太冷了อย่างเนี้ยใช่ไหมครับ这件衣服太贵了这件衣服คือเสื้อผ้าตัวนี้ใช่ไหมฮะเสื้อผ้าตัวนี้太了了了นะ贵คือแพงเสื้อผ้าตัวนี้แพงเกินไปแพงมากเลยมันเกินเหตุครับใช่ไหมฮะโอเคนะนี่ก็คือความหมายของไทยและนี่ก็คือไวยากรณ์การใช้ไทยครับลูกศิษย์ครับถ้าลูกศิษย์ชอบคลิปแบบนี้ชอบเนื้อหาที่เราจะสอนแบบนี้นะฮะช่วยกันพิมพ์คำว่าชอบเข้ามาให้เราด้วยนะฮะอ่ะถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ทำให้ลูกศิษย์มีความก้าวหน้าในภาษาจีนฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะกดติดตามเราเชื่ออาหลี่ป้าป่าด้วยนะครับ